Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับ วันนี้จะเอาหนังสือที่ชื่อว่า Have a Nice Life สิบสอง นิสัยเปลี่ยนชีวิตนะครับของคุณนิ้วกลมมารีวิวให้ฟังนะ ก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณคุณนิ้วกลมด้วยนะครับ เพราะว่าเล่มนี้ก็ได้รับหนังสือมาจากคุณนิ้วกลมส่งมาให้พร้อมกับลายเซ็นนะครับ ดีใจเพราะว่าคุณนิ้วกลมเนี่ยก็ผมผมต้องเรียกว่าติดตามคุณนิ้วกลมตั้งแต่ยังไม่ไม่ได้รู้จักคุณคุณเอนะครับขอขออนุญาตเรียกชื่อเล่นแล้วกันนะคุณเอนิ้วกลมเนี่ย ตั้งตั้งแต่ก่อนหน้านั้นแล้วนะติดตามผลงานมาโดยตลอด แล้วก็วันหนึ่งก็มีโอกาสได้มารู้จักกันนะครับ เคยไปสัมภาษณ์เคยไปเจอตัวจริงนะครับ แล้วก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันผ่านผ่านโซเชียลมีเดียบ้างนะครับ ใน Facebook บ้างใน Inbox บ้างนะครับ เล่มนี้เป็นเล่มที่ผมผมมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่ประทับใจนะ ประทับใจอันแรกคือวิธีการเขียนของคุณเอนะครับ ที่บอกว่าวิธีการไม่ได้แปลว่าสำนวนอะไรพวกนั้นนะ เพราะว่าอันนั้นเนี่ยสุดยอดอยู่แล้วนะครับ คุณเอเป็นนักเขียนที่ผมชอบอยู่แล้ว เพราะนั้นการเขียนของคุณเอก็คือระดับระดับท็อปอยู่แล้ว ระดับสุดยอดอยู่แล้ว แต่ว่าที่ชอบคือคุณเอเนี่ยเขาใช้คำว่าเข้าถ้ำ เข้าถ้ำคือการเขียนหนังสือครั้งนี้ของคุณเอเนี่ยคุณเอไปที่ปราณบุรีนะครับ แล้วก็ไปอยู่นั่นประมาณ หกเจ็ด วัน หรือว่า แปดเก้า วันผมจำไม่ได้แล้วล่ะ แต่ไปเขียนหนังสืออย่างเดียวนะ ผมเนี่ยเคยมีความคิดอยากทำแบบนั้นมาตั้งนานแล้ว ว่าอยากจะเข้าถ้ำไปเขียนหนังสือหรือหรือไปทำวิจัยนะครับ ที่ทำได้ใกล้เคียงที่สุดคือ ไปคล้ายๆปิดต้นฉบับอะ คือผมเป็นคนที่เขียนอยู่เรื่อยๆทยอยเขียนมาโดยตลอดนะครับ แล้วก็ อาจจะเหลืออีกนิดนึงก็ไปเที่ยวแล้วก็เอาโน้ตบุ๊กไปด้วย แล้วก็ไปเขียนให้ให้มันครบปิดต้นฉบับพูดง่ายๆว่าทำให้จบนะแต่ไม่เคยไปแบบกระดาษเปล่าหรือว่าไปแบบที่ยังไม่ได้เขียนอะไรเลยสักตัวนึงแล้วก็ไปลุยเขียนจนกระทั่งจบเป็นหนึ่งเล่ม วันหนึ่งต้องทำแบบนั้นให้ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นแรงบันดาลใจนะอันที่สองที่ผมชอบจากหนังสือเล่มนี้เนี่ยคือคือหนังสือมันถ้าผมจะเปรียบเทียบนะมันคล้ายๆหนังสือที่จอร์แดนปีเตอร์สันเขียนนะครับ twelve Rule for Life ก็เขียนเรื่องของแบบกฎการดำเนินชีวิตเนี่ย คุณเอ๋ก็บอกว่า สิบสอง นิสัยเปลี่ยนชีวิต คล้ายๆกันเลยนะเลขก็คล้ายๆกัน แต่ผมบอกได้เลยนะคนละแบบเลย เพราะว่า twelve Rule for Life เนี่ยอ่านยากมาก ถ้าใครจำได้นะผมเคยรีวิวไว้ด้วยนะ ผมเคยอ่านภาษาอังกฤษแล้วก็ไปไม่รอดนะอ่านแล้วก็แบบ อ่านได้ครึ่งเล่มมั้งค้างไหมแล้วก็สุดท้ายเห็นเขามีคนมาแปลเป็นภาษาไทยก็มาอ่านใหม่หรืออะไรสักอย่างเนี่ยคืออ่านนานมากอะ่ะ ที่กว่าจะจบนะครับแล้วก็ตรงๆก็มีหลายเรื่องที่ทำความเข้าใจยากมากนะครับแต่ของคุณเอ๋นี่คนละแบบรับประกันได้ว่าอ่านง่ายผมอ่านรวดเดียวจบอ่ะ ไม่ใช่หนังสือบางๆนะครับหนังสือหนาถ้าอ่านรวดเดียวจบเนี่ยหนังสือประมาณสามร้อยหน้านะ มันแสดงว่ามันมัน มันน่าสนใจจริงๆนะครับ คราวนี้ผมมารีวิวก็ก็แน่นอนครับไปซื้ออ่านเองดีดีที่สุดนะครับ ผมชอบแนวคิดของคุณเอคือทำไมต้องสิบสองเรื่องสิบสองนิสัยเพราะว่า มันเป็นนิสัยทีละทีละเดือนบอกว่า ทำได้เดือนละหนึ่งนิสัยเนี่ยปีหนึ่งเราก็จะเป็นคนใหม่เลยนะครับ แนะนำแนะนำให้ให้อ่านเองนะครับแต่ผมจะมารีวิวทีละนิสัยแล้วก็จะเล่าเรื่องที่ผมทำได้ทำไม่ได้นะครับข้อคิดต่างๆที่ที่ อะไรจะเรียกอะไรผมได้ตกผลึกขึ้นมานะครับ คุณเอ๋เริ่มต้นจากคำว่าวิกฤต สร้างนิสัยนิสัยสร้างชีวิตนะครับบทสรุปของของอันนี้ก็คือว่าวิกฤตเนี่ยผลักดันให้ค้นหาศักยภาพที่ซ่อนอยู่ในตัวเอง ผมผมต่อยอดตรงนี้ให้ฟังนะว่า ผมก็มีนะ มีอยู่ช่วงหนึ่งเนี่ยที่ผมทำงานหนักจนเกินไปวิกฤตผมก็อาจจะแตกต่างจากวิกฤตคนอื่นนะ คือพอทำงานหนักจนเกินไปไม่มีเวลาให้กับครอบครัวไม่มีเวลาให้กับสุขภาพแล้วมันเห็นภาพได้ชัดเลยนะโดยเฉพาะเรื่องสุขภาพเนี่ย ต้องต้องเข้าไปแบบนอนโรงพยาบาลอะไรแบบนั้นเลยซึ่งมันไม่มันไม่ควรจะเกิดขึ้นแต่ว่าเราก็ต้องโทษตัวเองนะตอนนั้นน้ำหนักก็ขึ้นไปสูงเยอะมากนะครับมากกว่าปัจจุบันเป็นสิบกว่าโลเลยอะนะครับ แต่พอเราเจอวิกฤตแบบนั้นเนี่ยเราก็ทำให้เราได้ตระหนักรู้แล้วก็ย้อนกลับมาตอนนี้ผมก็มีสุขภาพดีขึ้นมีมีเวลาให้กับครอบครัวมากขึ้นนะครับแต่งานก็ยังทำได้ดีนะถ้าเราเราคือจำนวนชั่วโมงงานนะลดลงก็จริงแต่ว่า Impact ของงานเนี่ยเผลอๆจะได้มากกว่าเดิมด้วยซ้ำ อันที่สองคือเริ่มทั้งที่ยังไม่พร้อมนะครับถ้าเราจะรอว่าเอาไว้พร้อมก่อนค่อยเริ่มเราจะไม่ได้เริ่มนะครับอันนี้ชัดเจนอยู่แล้ว คุณเอ๋บอกว่าความพร้อมเกิดขึ้นระหว่างทางเมื่อเรียนรู้ผ่านการลงมือทำจริงๆนะครับ เริ่มไปเถอะถ้าผมจะยกตัวอย่างเดี๋ยวคนจะเบื่อคือพอดแคสต์เนี่ยผมเริ่มผมไม่มีไมค์ด้วยซ้ำนะยังไม่ได้พร้อมยังไม่ได้กะจะโปรโมทกะอะไรเริ่มไปเลยแล้วเดี๋ยวเราค่อยๆปรับจนกระทั่งมาถึงจุดนี้ซึ่งผมก็ consider หรือว่าคิดว่าตัวเองก็ประสบความสำเร็จอย่างนิดนึงแหละในในในมุมของการทำพอดแคสต์นะครับ วันนี้เนี่ยสอนหนังสือเนี่ย มีนักศึกษาบอกเลยว่าที่มาลงวิชานี้เพราะฟังพอดแคสต์อาจารย์ก็ถือว่าเป็นความสำเร็จอย่างหนึ่งนะอย่างน้อยๆนักศึกษาอยากมาเรียนเรื่องที่เราสอนเนี่ยเรื่องการวัดผลองค์กรเนี่ยเพราะว่า เห็นเราพูดพอดแคสต์แล้วก็ชอบแนวคิดของเรานะ เคล็ดลับคือความสม่ำเสมอ ก็ไหนๆยกตัวอย่างพอดแคสต์แล้วก็ขอยกตัวอย่างต่อ ที่ทำแล้วมีคนฟังหลายหมื่นเนี่ยเหตุผลง่ายๆครับทำทุกวันครับไม่เคยขาดถ้าทำมั่งไม่ทำมั่งผมรับประกันครับไม่ไม่ค่อยมีคนอยากตามหรอก สิ่งที่ทำซ้ำจะกลายเป็นนิสัย ก็เหมือนพอดแคสต์ครับ ตอนนี้คือนิสัย ไม่ได้รู้สึกแบบ โอ้ยถึงเวลาต้องทำอีกแล้วไม่มีครับ ตอนนี้ทำเหมือนเหมือนแปรงฟัน ทำตามปกติ แล้วสุดท้ายนิสัยที่ดีเปลี่ยนชีวิตได้นะครับ ผมไม่ได้บอกว่าทุกคนต้องมาทำพอดแคสต์นะ ผมแค่ยกตัวอย่างของผมเท่านั้นเองนะครับ ว่าการการทำสิ่งอะไรที่มันทำไปเรื่อยๆ ผลลัพธ์มันจะเกิดนะครับ สม่ำเสมอ แล้วพอทำไปเรื่อยๆ มันก็จะเป็นนิสัย อีกบทหนึ่งเนี่ยคุณเอ๋ใช้คำว่า start with why นะครับ ฝันเยอะได้แต่ต้องคัดทิ้ง เออ ผมชอบนะครับ คือคือฝันไปเถอะนะครับ แต่ว่าบางอย่างเราอาจจะทำไม่ได้แล้วเวลาเราจำกัดครับ เราต้องเลือกฝัน ให้ถามตัวเองว่าทำไปทำไมจะชัดคัดกรองความฝันได้ อันนี้ก็เชื่อนะว่าการถามว่าทำไม start with why เนี่ย บางอันอาจจะตอบไม่ได้นะ ตอบไม่ได้ก็ยังยังยังเอาไว้ทีหลังก่อนนะครับ เขาบอกว่าคำตอบของทำไมทำให้เราแตกต่างจากคนอื่น ทำพอดแคสต์ไปทำไมอ่าอย่างเงี้ย ผมว่าคำตอบแบบนี้จะแตกต่าง ผมว่าตอนนี้นะทำพอดแคสต์เนี่ยเป้าหมายแรกก็คือผมผมรู้สึกว่ามันเปลี่ยนชีวิตผู้คนได้ ไม่ได้ตอบเอาหล่อเอาสวยนะ คือจริงๆมันมันรู้สึกแบบนั้นจริงๆ จากการที่ผมได้ inbox กลับมา มันมันอีกอีกส่วนหนึ่งนะ มันก็มีผลกระทบสำหรับตัวผมด้วย ผมได้เรียนรู้เรื่องใหม่ๆอีกเยอะเลย ผมได้อ่านหนังสือที่เข้าใจหนังสือมากขึ้น เพราะว่าต้องมานั่งสรุปมานั่งพูด อย่างหนังสือของคุณเอ๋เล่มนี้ Have a Nice Life เนี่ย ถ้าอ่านรอบเดียวจบมันคงไม่ได้ตกผลึกอะไรมาก แต่ว่านี่อ่านแล้วได้มาพูดเนี่ย ผมเข้าใจเรื่องนี้ลึกขึ้น หรือสุดท้ายมันก็ส่งผลกระทบต่อต่อต่อ ชื่อเสียงต่อรายได้ ผมออกหนังสือคนหลายหลายคนซื้อหนังสือผมว่ารู้จักผมผ่านพอดแคสต์ก็จะยอมรับมีมีมีผลกระทบเชิงบวก แต่แต่สุดท้ายเราต้องถามว่าทำไมอ่ะมันทำให้เรามีความแตกต่างนะครับ แล้วมันจะตอบว่าทำไมคนอื่นถึงสนใจสิ่งที่เราทำอย่างผมเนี่ยบางคนบอกว่าที่มาฟังอาจารย์เพราะว่าอาจารย์พยายามแชร์เรื่องราวต่างๆ แล้วมันมันดีต่อชีวิตเขานะครับเขาบอกว่าเวลาเรามีจุดมุ่งหมายชัดเจน จะมีพลังและสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นได้ อันนี้ก็ดีใจนะครับ มีหลายคนเขียนมาบอกอีกเหมือนกันว่าอาจารย์ทำพวกนี้ทำให้เขาพลิกชีวิตทำให้เขาเกิดแรงบันดาลใจ ที่สำคัญนะถ้าเป้าหมายมีค่ามากพอเนี่ยเราย่อมพร้อมเผชิญอุปสรรค ปัจจุบันทำพอดแคสต์ก็ยังมีอุปสรรคนะครับ ไม่ใช่ไม่มีนะ เวลาเป็นอุปสรรคสำคัญผมเลย เพราะว่าตอนนี้สอนเช้าบ่ายเช้าบ่ายเจ็ดวันต่อสัปดาห์เลยนะครับ แต่ก็ยังมีเวลาอยู่ดีนะครับ เพราะว่ามันคุ้มที่จะจะใช้เวลาในการทำสิ่งนี้ แล้วคำตอบไม่ต้องเปลี่ยนโลกนะ เปลี่ยนเราพอแล้วทำพอดแคสต์เพื่อทำให้โลกเราดีขึ้นกว้างไปแล้วไม่อินด้วย จริงๆทำให้ตัวเราดีขึ้นก็พอแล้วนะครับทำให้เราเข้าใจตัวเองว่ามีคุณค่าในใจที่อยากทำและยินดีทุ่มเท อย่างที่เมื่อกี้พูดเลยครับ ผมขออนุญาตยกตัวอย่างพอดแคสต์กันเลยกันนะครับ เพราะว่าผมอินกับเรื่องนี้ด้วย แต่จริงๆมันมีหลายอย่างที่มันเป็นแบบนี้นะ หนังสือก็ใช่นะ สอนที่ธรรมศาสตร์ทำวิจัยก็ใช่นะ คล้ายๆกัน แต่ว่าคำตอบคนละแบบเอ่อพอดแคสต์ก็เป็นแบบนี้นะครับ มันเป็นคุณค่า มันมันมันยินดีที่จะใช้เวลากับมัน แล้วเขาบอกว่าตอบได้เนี่ยจะเป็นพลังชีวิตเลย ก็เห็นด้วยครับ ทุกวันนี้ที่ทำได้ไม่ใช่ว่าเก่งกว่าใครนะครับ มันคือมันคือพลังชีวิตนะครับอ่ะคราวนี้มาเข้าถึงนิสัยนะครับ เอ่อมันจะมี quote หลายๆ quote ที่คุณนิ้วกลม หยิบขึ้นมาแล้วผมชอบนะอันแรกคือความสำเร็จคือวินัยที่เรียบง่ายซึ่งฝึกซ้อมทุกวันขณะที่ความล้มเหลวคือข้อผิดพลาดเล็กๆน้อยๆที่ทำซ้ำทุกวัน เพราะนั้นมันบางทีไม่ใช่ความสำเร็จไม่ได้เกิดตุ้มเดียวสำเร็จเลยมันมันเรียบง่ายทำทุกวันทุกวันมันก็สำเร็จความล้มเหลวมันก็ไม่ใช่ตุ้มพังเลยแต่ว่ามันผิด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 ซ้ำๆอ่ะ อันนี้จิมโรนเป็นคนเขียนนะครับ นั้นเราเริ่มต้นจาก เทคนิคที่หนึ่ง นิสัยที่หนึ่งคือฝึกตื่นเช้าอ่า ผมว่าทุกคน คุณคุณนิ้วกลมใช้คำว่าตื่นแต่ตรู่ คงเคยอ่านหนังสือคงเคยเอ่อ เคยได้ยินมาว่าตอนเช้าเนี่ยมันมีเป็นเวลาที่เรามักจะมีพลัง กายพลังความคิดสูงนะ ข้อดีคือเขาบอกว่านิสัยที่ดีเนี่ยมันเป็นของแถม มีของแถมเป็นนิสัยที่ดีอย่างอื่นพ่วงมาด้วยนะครับถ้าใครอยากตื่นเช้าเพื่อมาทำอะไรที่สำคัญสำคัญเนี่ยตอบตัวเองให้ได้ก่อนว่าตื่นมาทำไม นะครับ เขาบอก why หรือคำว่าทำไมที่มีความหมายไม่ใช่ตื่นเพราะเพราะตัวเองอย่างเดียวนะ หลายๆ ครั้งเนี่ยการตื่นขึ้นมาทำอะไรหลายๆอย่างตอนเช้าเนี่ย มันส่งผลกระทบเชิงบวกกับคนอื่นตัวนี้จะส่งผลได้ได้ได้ดีกว่านะครับมีความหมายมากกว่า ตื่นเช้าช่วยอะไร เขาบอกว่าตื่นเช้าเนี่ยทำให้เรามีเวลามากขึ้นเพื่อทำสิ่งที่เราอยากทำครับ บางคนบอกไม่มีเวลาไม่มีเวลาตื่นเช้าขึ้นอีกนิดนึง แต่แน่นอนเราจะตื่นเช้าขึ้นได้เนี่ยเราก็จะต้องนอนเร็วขึ้นอีกนิดนึงนะครับเราไม่ใช่ว่านอนตีสามตื่นตีห้าอย่างนี้มันก็ทำลายสุขภาพใช่ไหม เวลามากขึ้นเอาไปทำอะไรพัฒนาศักยภาพตัวเองครับอยากอ่านหนังสืออ่านเลยครับตอนเช้าที่บอกไม่มีเวลาอ่านนี่แหละ อยากฟังพอดแคสต์ฟังเลยนะครับ ถ้าเราใช้เวลาอย่างมีค่าในตอนเช้าเนี่ยเราจะชอบยามเช้ามากขึ้นครับ เอางี้คำถามคือเช้าขึ้นสักประมาณกี่กี่กี่ชั่วโมงเอาแค่หนึ่งถึงสองชั่วโมงลองคิดดูนะถ้าเช้าขึ้นวันละหนึ่งชั่วโมงเราจะมีเวลาทั้งหมดเพิ่มขึ้นในปีนี้สามร้อยหกสิบห้าชั่วโมงไม่น้อยนะ ถ้าเช้าขึ้นสองชั่วโมงเนี่ยเจ็ดร้อยกว่าชั่วโมงนะ แล้วเจ็ดร้อยกว่าชั่วโมงเนี่ยเอาไปเปลี่ยนแปลงชีวิตเราได้เลยนะ ชีวิตที่อยากตื่นแต่ตรู่ คือตื่นเช้าเนี่ยเป็นชีวิตที่เราชอบนะครับ ลองลองทดลองดูก็ได้นะครับอันนี้เป็นเป็นอันแรกสำหรับส่วนตัวผมเนี่ยปัจจุบันเนี่ยอาจถามว่าเช้ามากไหมก็อาจจะไม่ได้เช้ามากเหมือนเดิมแต่ก่อนตื่นทีสี่ตีห้า เดี๋ยวนี้ก็หกโมง หกโมงครึ่ง เจ็ดโมงนะครับ เนื่องจากผมไม่ต้องใช้เวลากับการเดินทางนะครับผม save เวลากับการเดินทางในช่วงที่เขาล็อกดาวน์แล้วก็สอนออนไลน์นะเพราะนั้นก็ก็เลยมี luxury ในการตื่นสายขึ้นมานิดนึงแล้วก็ตัวเองก็นอนดึกกว่าเดิมนิดนึงนะครับ อ่าคั่นด้วย quote นะ quote ที่หรือคำพูดที่คุณนิ้วกลมเขียนบอกว่าเมื่อทุกอย่างดำเนินไปตาม routine เราจะลดความสิ้นเปลืองพลังที่ใช้ไปในการจัดการความวุ่นวายเหล่านี้ลงเก็บแรงพลังมาใช้ในการสร้างสรรค์ผลงานและสิ่งจำเป็นในชีวิต คือทำอะไรที่มันเป็น routine นะตื่นเช้าก็ตื่นเช้าทุกวันอย่างเงี้ยมันไม่ต้องมานั่งคิดว่าเมื่อเมื่อเช้าจะตื่นกี่โมงมันจะตื่นเองนะปัจจุบันเนี่ยผมผมตื่นโดยไม่ใช้นาฬิกาปลุกนะครับ ตื่นโดยธรรมชาติเลยนะซึ่งซึ่งผมว่าการนอนแบบนั้นเราตื่นโดยธรรมชาติเป็นการนอนที่ดีนะ อ่ะมาถึงอันที่สองนะครับ นิสัยที่ สอง คือจัดการเวลาคือการจัดการชีวิตอ่า ผมว่าหลายคนคงเคยอ่านหนังสือประเภท time management กันมาเยอะเลยนะครับ เล่มนี้ก็เป็นเล่มที่สนับสนุนให้เกิดการจัดการเวลานะ จัดการเวลาทำอะไรมั่ง เขาบอกว่า อย่างแรกเนี่ยก่อนจัดการว่าควรทำอะไรเมื่อไหร่เนี่ยสำรวจนาฬิกาชีวภาพของตัวเองก่อน นาฬิกาชีวภาพคือเราเป็นคนที่สมองแล่น สมองแล่นคือทำงานอะไรได้รวดเร็วในช่วงไหน อย่างผมในช่วงเช้า ถ้าแบบสี่ทุ่มห้าทุ่มเนี่ยไม่ใช่แล้ว แต่บางคนเนี่ยจะสมองแล่นตอนตอนกลางคืน เพราะนั้นลองดู พอเรารู้ว่าจังหวะไหนเป็นจังหวะที่เราสมองแล่น หรือเป็นจังหวะที่เราทำงานได้ดีนะ ปรับชีวิตและงานให้เหมาะกับ จังหวะนั้น งานยากๆ งานสำคัญงานอะไรต่างๆเนี่ย ทำในช่วงที่เรากำลังสมองแล่นมันจะใช้เวลาแป๊บเดียวเลยจบ งานที่มันต้องใช้ความคิดเยอะง่ายๆทำทำตอนที่สมองเราแบบตื้อๆนะเช็คอีเมลเงี้ยส่วนใหญ่ไม่ต้องใช้อะไรคิดมากเงี้ย ทำช่วงนั้น แล้วกิจกรรมต้องดูนะสำคัญหรือเปล่าเร่งด่วนหรือเปล่า ที่เขาเรียก Eisenhower Matrix เราไม่อ่านในหนังสือเองนะ มันมีงานสี่ประเภทสำคัญและเร่งด่วน สำคัญแต่ไม่เร่งด่วน เร่งด่วนแต่ไม่สำคัญ แล้วก็ไม่สำคัญและไม่เร่งด่วน แต่ละอันเนี่ย มันมันมันมีวิธีการจัดการไม่เหมือนกันนะครับ ลดทอนกิจการกิจกรรมที่ไม่สำคัญลง ไม่สำคัญก็ไม่ต้องไปทำ สำคัญไม่ได้แปลว่าต้องทำเสมอไปนะ แบ่งงานมอบหมายงานให้คนอื่นทำก็ได้นะ ช่วย save เวลาเราเยอะไอ้เรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงที่ผมมาเรียนรู้ทีหลัง แต่ก่อนในรวบงานทำเองคนเดียว ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นคนที่กึ่งๆจะ perfectionism เนี่ยเพราะว่ากลัวว่าคนอื่นทำจะดีไม่เท่าเรา แต่ว่าสุดท้ายนะกลายเป็นว่าเราทำได้งานน้อยชิ้นมาก คนอื่นอาจจะทำไม่ถูกใจเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย แต่ยังดีกว่าที่เราทำโดยรวบงานมาแล้วจริงๆไม่ได้ทำ นะครับ ส่วนสำคัญแต่ไม่เร่งด่วนเขาบอกว่าต้องทำตั้งแต่เนิ่นๆ เรื่องสุขภาพเนี่ยไม่เร่งด่วนหรอกไม่วิ่งวันนี้ไม่เป็นไร แต่ว่าถ้าเราทิ้งไว้นานๆไม่ดีกับตัวเรานะครับ แล้วทำให้เรื่องพวกนี้ให้เป็นนิสัยนะครับ วางแผนการจัดการเวลาและชีวิตเนี่ยทำให้มันเป็นประจำนะ อันนี้คือนิสัยที่สองนะ นะครับ โค้ดขั้น ไม่มีประโยชน์อะไรที่จะนั่งจ้องกบ ที่ยังไงคุณต้องกินมันอยู่ดี มันนำไปสู่ข้อนี้ครับ ซึ่งเป็นนิสัยที่สาม ตื่นมาจูบกบ ผมอธิบายให้ฟังอันนี้มาจากหนังสือของ Brian Tracy นะ Brian Tracy คือคนเขียนเรื่อง Eat That Frog หนังสือคือให้กินกบตอนเช้านะครับ คำว่าตื่นมาจูบกบคืออย่างนี้ครับ ก็บอกว่าอย่างแรก list ก่อนว่าสิ่งที่เราต้องทำแต่ละวันคืออะไร และให้เลือกลงมือทำเรื่องสำคัญที่ยากและไม่อยากทำก่อน นั่นคือกบ กบไม่มีใครอยากกิน แต่ถ้ามันต้องกินน่ะ กินตอนเช้าเลยมันจะได้จบ ถ้าเราเก็บไอ้เรื่องนี้ไว้มันจะแบบตอนเช้าไปเลือกทำอย่างอื่น ซึ่งไม่สำคัญ ซึ่งอะไรเงี้ย เราจะคิดพะวงอยู่กับไอ้กบตัวนี้ตลอด กับงานตัวนี้ตลอด เขาบอกว่าเวลาเราตื่นมาเนี่ย ลงมือทำเรื่องที่ยากเนี่ยทำให้สมองมันตื่นตัวนะ แล้วก็เกิดความมั่นใจนะ อีกเรื่องนึงก็คือเราพยายามขยับเส้นตายหลอกให้มันขึ้นมา เพราะว่ามนุษย์เรานะไม่ถึงเส้นตายบางทีไม่ทำ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเรารู้ว่าเออมันอีกอีกตั้งเดือนนึงค่อยส่งงานเราก็จะไม่ทำแล้วสุดท้ายก็จะไปเร่งเร่งทำตอนสองวันสุดท้าย ลองขยับมาว่า ต้องส่งภายในครึ่งเดือนช่วยได้นะครับ แล้วยิ่งเราเราสามารถทำงานในเวลาที่สั้นลงเนี่ย กังวลเราก็กังวลน้อยลง ถ้าเราแบบงานจะต้องส่งแล้วลากไปเป็นเดือนเราก็กังวลเป็นเดือน ถ้าบอกว่าขอครึ่งเดือนเนี่ยเราก็กังวลแค่ครึ่งเดือน นะครับ เขาพูดถึงการจัดลำดับความสำคัญนะครับ มันจะมีเคสที่ว่าถ้าเราเอาไอ้ทรายใส่เข้าไปก่อนก่อนหินก้อนใหญ่ในในใน ในอ่าเขาเรียกอะไรในในกระปุกแก้วนะครับ ในเจกันอะไรเงี้ยถ้าคุณเอาทรายเข้าไปก่อนแล้วใส่หินก้อนใหญ่คุณจะใส่ไม่ได้ สิ่งที่คุณต้องทำคือใส่หินก้อนใหญ่ไปก่อนแล้วใส่เติมทรายไปทีหลัง คุณจะใส่ได้ทั้งสองอย่าง เขาบอกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าใช้เวลากับกรวดทรายที่ไม่สำคัญ ก่อนหินก้อนใหญ่คือสิ่งที่สำคัญนะ แล้วจูบกบบ่อยๆครับ แล้วกบมันจะน่ารักขึ้นฮะตอนเช้าเนี่ยจูบกบ คือคือไบรอันเทซี่บอกกินกบ แต่ว่า คุณนิ้วกลมคุณเอ๋ก็บอกจูบก็พอนะแล้วแล้วกบก็จะน่ารักขึ้นอ่ะ quote ระหว่างทางนะครับ หากล้มเหลวแต่ได้รับบทเรียนทรงคุณค่าการล้มเหลวครั้งนั้น หาใช่เรื่องเลวร้ายของชีวิตแต่อย่างใด ก็นำมาซึ่งนิสัยที่สี่ไต่ขั้นบันไดความล้มเหลวนะครับ อ่ามาดูนิสัยที่สี่กันว่านิสัยข้อนี้ เราพูดถึงความล้มเหลวคนก็ไม่ค่อยชอบกันเนอะเพราะว่าล้มเหลวมันเป็นอะไรที่เป็นแบบ ไม่ไม่มีใครอยากล้มเหลวอะ แต่เรามาดูข้อแนะนำสำหรับนิสัยข้อนี้ครับเขาบอกว่า อย่างแรกเราไม่ต้องล้มเหลวเองนะ เรียนรู้จากความล้มเหลวของผู้ที่มาก่อน เริ่มต้นแบบนี้ก่อนง่ายๆ นะครับ เขาล้มไปแล้วเราเรียนรู้เราจะได้ไม่ต้องล้มแบบเขา จัดการความไม่รู้ของตัวเองได้ดีจะประสบความสำเร็จ เราไม่รู้ว่าไม่รู้อะไรเนี่ยดีนะ เราจะได้เรียนรู้เรื่องนั้น ในทางกลับกันนะความมั่นใจผิดๆทำให้พังได้นะ บางคนเนี่ยมีเขาเรียกว่า Dunning-Kruger Effect คือไม่รู้แต่คิดว่าตัวเองรู้พังเลยนะ เก่งทุกเรื่องเก่งทุกอย่าง ความอ่อนน้อมถ่อมตนทำให้เรารอดพ้นอันตรายใช่ คือคุณเก่งคุณไม่ต้องโม้ครับ ผมไม่ได้บอกว่าจะต้องเป็นแบบ เก่งแล้วทำเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ ไปหลอกเขาว่าตัวเองไม่เก่งไม่ใช่ แต่ว่าเราเราอ่อนน้อมถ่อมตนน่ะ เรารู้ว่าเราเก่ง แต่ว่าเราไม่จำเป็นต้องไปข่มใคร ไปทำให้รู้สึกคนอื่นรู้สึกแย่ว่าเฮ้ยแกมันโง่กว่าฉันนี่หว่าอะไรเงี้ยไม่จำเป็นเลย สำเร็จหรือล้มเหลวไม่เท่าไม่สำคัญเท่าเราเรียนรู้อะไรจากเหตุการณ์นั้นจริงครับ คือสุดสุดท้ายมันก็มีสำเร็จหรือไม่มันก็ล้มเหลว แต่ว่าถ้าล้มเหลวเราได้เรียนรู้เนี่ยคนถึงพูดไงว่ามีแต่ success or learn สำเร็จหรือเรียนรู้นะครับ แล้วจำไว้ว่าปัญหาเป็นเรื่องปกติครับ มันกระตุ้นให้เราวิเคราะห์ที่มาและหาทางออกใหม่ๆ มันมันมีทุกวันนะปัญหา นะครับ แต่เราก็จะได้วิเคราะห์ว่าเออลองใช้วิธีนี้ไหมลองใช้วิธีนั้นไหม ทางออกใหม่ๆบางทีก็เกิดจากการรับฟังคนอื่นอย่างถ่อมตนนะ ถ้าคุณบอกว่าเฮ้ยฉันรู้แล้วแกอย่างแกไม่มามาแนะนำฉันได้ยังไง คนก็ไม่อยากจะแนะนำเราฟังเขาครับ แล้วหลาย ๆ ครั้งเนี่ยมันเราได้ไอเดียดี ๆ เลยนะ จำไว้ว่าความล้มเหลวเป็นขั้นตอนหนึ่งของความสำเร็จ อ่า มาดูนิสัยอันถัดไปนะครับ เอาเป็น quote นะคำถามคือเราใช้ชีวิตเพื่ออะไร เพื่อเป็นผู้ชนะเท่านั้นหรือ มันนำไปสู่นิสัยข้อข้อนี้ครับ คือ ฝึกแพ้นะเทชาออกจากถ้วย คำว่าเทชาออกจากถ้วยเนี่ย คงเคยได้ยินนิทานประมาณว่า คนที่ไปหาอาจารย์คนนึงเนี่ย แล้วอาจารย์เขาก็บอกว่าก่อนที่จะเรียนเนี่ย เดี๋ยวเขาจะน้ำชาให้ แต่เขาเขาใส่น้ำเทน้ำชาจนน้ำชามันล้นออกจากถ้วย แล้วก็ยังเทต่อไป แล้วคนลูกศิษย์คนนี้ก็งงว่าทำไมบอกว่า ก็ถ้าใครน้ำเต็มแก้วอ่ะ ก็จะไม่รับความรู้ใหม่ๆ นะครับ นึกภาพออกไหมครับ เพราะนั้นถ้วยชามันเป็น metaphor เป็นเป็นการยกตัวอย่างว่าใครที่มีอีโก้สูง ใครที่คิดว่าฉันเต็มแล้วฉันเก่งแล้วเนี่ย เราก็ไม่สามารถจะใส่ความรู้ใหม่ๆเข้าไปได้อีก ในในบทนี้ในข้อแนะนำเรื่องเทชาจากถ้วยเนี่ยก็คือการการ ที่สอนให้เราได้ได้เข้าใจ จะเรียกว่าอะไรครับ ความพ่ายแพ้เปิดโอกาสได้รับสิ่งใหม่ๆเนี่ยเขาคุณเอก็พูดถึงกรอบแนวคิดว่า กรอบที่กรอบคิดที่ต่างกันจะนำมาซึ่งการตัดสินใจที่ต่างกัน Fixed Mindset เนี่ยจะเน้นที่ผลลัพธ์ ถ้าทำไม่ได้ผลลัพธ์ไม่ดีเนี่ยแปลว่าท่านล้มเหลว เพราะนั้นเนี่ยคนที่เป็น Fixed Mindset บางทีจะไม่กล้าทำอะไรที่มันยากๆ เพราะกลัวความล้มเหลว แต่ Growth Mindset จะเน้นกระบวนการตราบใดที่เราพยายามแล้วเราถือว่าเราสำเร็จ ไม่ว่าผลลัพธ์มันจะเป็นยังไง นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยองค์กรจำนวนมากเนี่ยสนใจคนล้มเหลวมาก่อนนะ คนล้มเหลวที่กลับมายืนกลับมาสู่จุดเดิมได้มากกว่าคนที่ไม่ล้มเหลว ผมจำได้นะอันนี้ต่อยอดให้ว่า นาซาสัมภาษณ์เนี่ยคนที่จะไปเป็นนักบินอวกาศเนี่ยเขาจะไม่เอาคนที่ perfect มาตั้งแต่เรียนแล้วไม่ไม่เคยพลาดเลยในชีวิต เพราะว่าเขามั่นใจว่าอยู่ในในอวกาศจะต้องมีอะไรที่มันไม่เป็นไปตามแผนนะเขาจะ เลือกคนที่แบบเคยพลาดแต่แก้กลับมาได้ อะไรเงี้ยคือเขาจะมีประสบการณ์นะครับ คนที่กล้าล้มเหลวจะกล้าเสี่ยงกว่าสร้างสรรค์กว่าแล้ววิตกน้อยกว่านั้นต้องกล้านะครับล้มเหลว ถ้ากล้าโง่บ้างจะทำให้เรา ทำอะไรได้หลากหลายขึ้นสนุกกับการทดลองมากขึ้นจริงครับ ถ้าไม่กล้าโง่เลยนะฉันจะต้องรู้ทุกเรื่องเนี่ยเราเราจะไปได้ไม่ไกล ผมผมผมยกตัวอย่างวิชาชีพผมเลยเพราะว่าวิชาชีพผมเนี่ยหลายครั้งนะอาจารย์รุ่นน้องเองเนี่ยอาจจะเอางี้ไม่ต้องเป็นอาจารย์รุ่นน้องหรอกเป็นตัวผมก็ได้ ใหม่ๆเนี่ยผมรู้สึกว่าอาจารย์ห้ามผิด เอาจริงนะถ้าผิดเสียฟอร์มเฮ้ยมึงเป็นอาจารย์ได้ไงว่ามึงผิดอะไรเงี้ยคือคือเรารู้สึกว่าจะพูดอะไรต้องต้องต้องรู้ทุกเรื่องอะรู้อะไรไม่สู้รู้ทุกเรื่องอะลูกศิษย์ถามอะไรถ้าเกิดถามแล้วเราตอบไม่ได้เนี่ยเราจะเสียหน้ามากเลยแต่เดี๋ยวนี้ไม่นะ อาจจะเป็นเพราะประสบการณ์อาจจะเป็นเพราะผมอ่านหนังสือหรืออะไรก็ตามเนี่ยไม่รู้คือไม่รู้ครับแต่ไม่รู้เราต้องเรียนรู้นั่นเองเราจะได้รู้ว่าเราไม่รู้อะไรคำถามลูกศิษย์แม้กระทั่งปริญญาตรีบางบางคำถามเนี่ยผมตอบไม่ได้นะ แต่ผมบอกว่าอย่างแรกผมชื่นชมมาถามโคตรเก่งอ่ะคือเฮ้ยเจ๋งอ่ะผมขอเวลานิดนึงได้ป่ะคือไม่รู้ว่ะแต่ว่าเป็นคำถามที่ดีมาก เขาบอกเรียนรู้จากการลงมือไม่ว่าแพ้หรือชนะคือการเรียนรู้ครับทำเลยฮะ แต่มีโน้ตไว้นิดนึงผมเพิ่มให้แต่ว่าก็ไม่อย่าอย่าอย่า take risk มากนักทำเลยไม่ใช่ขายบ้านขายรถเอาเงินมาทำทันที becoming อยู่เสมอไม่ต้องนิยามตัวเองเป็น being แบบใดแบบหนึ่ง becoming คือเราเปลี่ยนไปได้นะครับเราเราตอนนี้ยังไม่เป็นก็เดี๋ยวเราก็จะเป็นนะไม่จำเป็นว่าฉันจะต้องเป็นแบบนี้ตลอดเวลานะ มาถึงโค้ดอีกอันครับการมีสมาธินับเป็นความฉลาดรูปแบบหนึ่งและเป็นจุดเริ่มต้นของทักษะสำคัญอื่นๆที่จะนำพาเราไปสู่ชีวิตที่ดีนะครับ เพราะนั้นนิสัยนี้คือมีสมาธินิสัยที่หกนะครับ อ่ะนิสัยเรื่องเรื่องสมาธินี่ยอมรับว่าตัวเองเนี่ยพยายามจะนั่งสมาธิทุกวันแต่ก็อาจจะไม่ได้ไม่ได้ แบบเป๊ะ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 ถึงขนาดทุกวันเป๊ะวันละแบบนานๆนะตอนนี้ก็ค่อยๆเริ่มกลับมานะ ทำไมสมาธิดีเพราะว่าตอนนี้เราถูกแย่งชิงสมาธิด้วยสื่อสมัยใหม่เรามี Facebook เตือนเรามี ไลน์ เตือนเรามีอะไรเตือนเรา คือสมาธิเราแบบวอกแวกตลอดเวลาเลย ถามว่าวอกแวกแล้วมันเป็นไงเสียสมาธิเนี่ยมันลดประสิทธิภาพในการทำงานแล้วส่งผลร้ายต่ออารมณ์นะหงุดหงิดง่ายเลยนะคนที่ไม่ค่อยมีสมาธิเนี่ย มันเป็นการตัดสลับอารมณ์ต่างๆไปมาแล้วมันก็จะเครียดนะเดี๋ยวขำเดี๋ยวเครียดเดี๋ยวกังวลคือผมถึงบอกนะโซเชียลมีเดียเนี่ยเล่นมากไม่ดีผมไม่ได้บอกห้ามเล่นนะแต่เล่นมากไม่ดี เล่นมากมันเครียดง่ายเลย คุณเอ๋บอกการมีสมาธิสมาธิเนี่ยเป็นความฉลาดรูปแบบหนึ่งครับ สมาธิมันทำให้เรารับรู้ข้อมูลได้คมชัดมีความรู้ใหม่มากกว่าเดิมจริงๆครับผมเคยทำงานแล้วมีสมาธินะแป๊บเดียวเสร็จถ้าทำงานแล้วเล่น Facebook ไปด้วยเดี๋ยวมาตอบไลน์นะเละแล้วทำไม่เสร็จด้วย สุดท้ายนะสมาธิเนี่ยมันจะสร้างสิ่งที่เรียกว่า flow จำ flow ได้ไหม flow สภาวะลื่นไหล ลื่นไหลคือทำแป๊บเดียวเนี่ยงานเสร็จไปเยอะเลยงานเดินเร็วแล้วเรามีความสุขมากเฮ้ยแป๊บเดียวเที่ยงอีกแล้ว นะครับ ทำทำยังไงให้เกิดสมาธิก็ต้องฝึกสมาธิ นั่งสมาธิก็ได้ครับ จะเอาอะไรก็ได้ที่ถูกจริตเรานะครับ แล้วสุดท้ายมีสมาธิเนี่ยเราจะใช้เวลาได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ ก็เอาเป็นว่ายังไม่จบนะวันนี้วันศุกร์นะครับก็พรุ่งนี้คงเป็นวันเสาร์อาทิตย์ซึ่งเราคงต้องมีคั่นรายการโดยการ ไม่ใช่คั่นหรอกเป็นรายการประจำนะวันเสาร์ก็เป็น Weekend Entrepreneur แล้วก็วันอาทิตย์ก็เป็น My Books นะครับแต่ว่ากลับมาแน่นอนกับหนังสือเล่มนี้นะครับ สิบสอง นิสัยเปลี่ยนชีวิตนะครับอ๋อต้องชื่อว่า Have a nice day โทษที Have a nice life นะครับ สิบสอง นิสัยเปลี่ยนชีวิตของคุณนิ้วกลมนะครับหนังสือดีมากลองไปหาอ่านดูได้นะครับเหมาะกับช่วงปีใหม่นี้เลยนะครับที่เราจะสร้างนิสัยใหม่ๆกัน โอเคนะครับแล้วเราพบกันใน episode ถัดไปครับสวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.